บักคำผาน
พี่นาที จะลงไหมน่ะ ให้ร้องเพลงจะลงเวทีไหมน่ะ
เอาเป็นว่าลุงร้องตัวเองดีกว่าเนาะ อาแบมีดนตรีครับ
ครับ
ก็เป็นบทเพลงที่ เรียกว่าเป็น
นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่ง
เป็นบทเพลงที่ลุงเองได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะ ก็เป็นบทเพลงที่เรียกว่ามียอดวิวทะลุล้านวิวนะครับ เป็นเพลงที่ทาง
คงจะร้องเพลงเดียวไม่ได้มั้ง เดี๋ยวก่อน ขอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพวงมาลัยหลายพวงอะลุง จะร้องเพลงเดียวไม่ได้ เอาซาวด์ด้วยดีกว่าเนาะ
มาแล้ว ค่อยว่า
ได้ ได้
ลงไง ค่อยว่าแล้ว
เดี๋ยวเอามาด้วย เดี๋ยวสาวแหล่ให้สักโต๊ะหนึ่ง
สาวแหล่ สาวแหล่
เออ ไหนๆ ก็จะเอาสาวแหล่
นะ เอ้า เขาให้คุณนาทีแล้ว
เอาเนื้อให้ผมด้วยนะ สาวแหล่
เขาให้คุณนาทีแล้วเหรอ
ครับ ครับ เดี๋ยวขอร้องสดๆ นะครับ สักรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับ ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่มอบเพลงนี้ให้นะครับ ขอบคุณฟ้าที่ทำ
ให้ร้อง ให้ร้องเพลง ให้ร้องเพลงแล้วลุงพลน้ำตาไหล
ที่ทำให้เราได้เจอ FC ทุกท่านนะคะ เพลงนี้เหมาะกับ FC มากๆ เลย แล้วก็ลุงกับป้า เพลงนี้ก็คือขอบคุณที่ทำให้
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ขอบคุณที่ได้เจอทุกคนที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยสนับสนุนทุกอย่าง อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง แล้วก็เดินคู่มากับลุงตลอด ขอบคุณมากๆ ค่ะ จริงๆ เพลงนี้มันเหมาะกับลุง แต่ว่าลุงจะร้องจบไหม
ป้าแตนร้องไปด้วยนะ
ฮะ
นะ ร้องด้วยกัน ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้
โตนฉัน นี้
ใจบอกเคย
ฮักไผ
สิ่งเดียวที่อ้ายขอ อีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ เด้อลา ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส อยากสิขอ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ
อีนางเอ๋ย หากว่าฮักอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ เด้อลา ขอบคุณค่ะ
เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะไปไม่รอด
สาวแหล่ร้องจังได๋ มันทันสมัยได้ป่ะ
เอา ขอเนื้อหน่อย เปิดเนื้อสาวแหล่ให้หน่อย
สุเจ้าบ่แหล่ ตากแดดเพิ่นแหล่เพิ่นแล้วข่อยว่า ฮะ ขอบคุณค่ะทุกคน นี้ก็เดี๋ยวให้ได้คนที่เพิ่นร้องนี่ไม่ลุง เพราะว่าลุงร้องไห้แล้วเนี่ย ไม่ถึงค่ำเลยเนี่ย ไม่กินเค้กเลยแล้ว ร้องกี่รอบแล้วเนี่ย สามรอบแล้วมั้งเนี่ย
นะครับ ก็ขอยก
มีหลายรอบ
กับวงหมอลำนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับน้อง
ฮะ มีเค้กเป็นคันรถ
มา ขอเรียนเชิญนะครับ ลุงพลตื้นตันนะครับ ร้องไม่ไหว เดี๋ยวผมก็จะร้องโชว์นะครับ ก็เอาละ
เออ กลับ กลับ
ไปครับ ไปครับ
ขอลงไลฟ์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กลับ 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 กลับแล้ว กลับแล้ว
ครับ ลุงพลร้องไหวตื้นครับ ก็เดี๋ยวผมจะร้องแทนนะครับนะ
ไป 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 ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปก่อน
ไปแล้ว
โอ้ โอเค โอเคครับ
สลับกันแล้ว
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ เตรียมพบกับหมอลำซิ่งนะครับ
เดี๋ยวไปดูพวงมาลัยก่อนนะฮะ ลุงพลได้พวงมาลัยเยอะขนาดไหนนะ มาดูกันใกล้ๆ เลย อู้ มีแดนเซอร์ด้วยนะฮะ อ้าว โอ้ โอ้ย